รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยยุคนี้ต้อง True 5G เครือข่ายอันดับ1 5 ปีซ้อนจาก nPerf ทอส.ทำให้คนไทยมีบ้าน CPRAM ร่วมส่งมอบความเป็นอยู่ที่ดีสำหรับทุกคน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย
เดินตามรอยเท้าพ่ออย่างพอเพียง
ถ้าแนวคิดในคำว่าพอเพียงของทางนี้นะคะ ก็คือพอใจในสิ่งที่ทำได้ แล้วก็ พึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดแค่นั้นเอง เราต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันเข้ามาน่ะ เราก็ต้องยอมรับแล้วก็แก้ไข แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับปัญหานั้นๆได้ ปัญหาในการเลี้ยงแพะส่วนใหญ่ ถ้าเป็นเกษตรกรรายใหม่ ๆ ก็จะเมื่ออากาศเปลี่ยนสุขภาพก็จะเหมือนเป็นไข้เป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราต้องสังเกตเรียนรู้นิสัยของเขาเพื่อจะปรับความเข้าใจกับเขาเพื่อจะได้เลี้ยงเขาได้อะค่ะ เราก็น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงก็คือ เราต้องพึ่งพาตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็ประหยัดค่ะ นั่นคือแนวคิดอะค่ะที่ทำอยู่ทุกวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการ Triple M Magazine on Air รายการดีๆที่นำเสนอเรื่องราวของพี่น้องประชาชนที่มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้จนเป็นวิถีนะคะสร้างความสุขอย่างยั่งยืนค่ะเรานำเสนอเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์เวลา 13 น.ถึง 14 น.ทางททบ 5 สำหรับสัปดาห์นี้ยังคงมีข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมการปกครองมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะข่าวประชาสัมพันธ์จากกรมการปกครองนะคะสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนหรือสมาชิกอส.ถือเป็นกองกำลังสำคัญของกระทรวงมหาดไทยในการขับเคลื่อนภารกิจสำคัญของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยภารกิจที่สำคัญได้แก่การปกป้องเทิดทูนสถาบันหลักของชาติการรักษาความสงบเรียบร้อยการป้องกันปราบปรามและบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดการช่วยเหลือเมื่อเกิดภัยธรรมชาติรวมถึงการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และในทุกวันที่ 10 กุมภาพันธ์ของทุกปีถือเป็นวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนซึ่งในปีนี้ครบรอบ 68 ปีเป็นเครื่องยืนยันถึงความกล้าหาญความเสียสละของเหล่าอส.ทุกนายในการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมและรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติให้มีความมั่นคงสืบไปเอาละค่ะในช่วงนี้รายการของเรานะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามสกู๊ปที่น่าสนใจจากสำนักปลัดกระทรวงมหาดไทยชุดศูนย์ดำรงธรรมบริการด้วยหัวใจคนไทยยิ้มได้ตอนแก้ไขปัญหาร้องทุกข์แก่ประชาชนในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตากรายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดตาก นับเป็นจังหวัดชายแดนที่สำคัญอีกหนึ่งจังหวัดของไทย มีประชากรเบาบางที่สุดเป็นอันดับ2ของประเทศ แต่มีปัญหาด้านประชากรค่อนข้างมาก ยิ่งสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ปัญหาก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น ทั้งปัญหาการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองหนี้นอกระบบ ปัญหาด้านอาชีพ การค้าขายและการดำรงชีพ ศูนย์ดำรงธรรมได้รับเรื่องร้องเรียนค่อนข้างมาก และยังทำงานเชิงรุก เน้นวิเคราะห์ข้อมูล กลั่นกรอง เพื่อมุ่งแก้ปัญหาความเดือดร้อน การทำมาหากิน การค้าขาย และปัญหาหนี้นอกระบบ
ครับจังหวัดตากของเราในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับเราถูกกำหนดให้เป็นจังหวัดสีแดงเข้มดังนั้นเนี่ยในการทำงานของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตากเราก็มีการปรับการทำงานเพื่อที่จะให้เป็นเชิงรุกเพิ่มมากขึ้น เราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ที่มาขอความช่วยเหลือเราเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นแล้วก็ให้เกิดความวางใจว่าเรื่องเขาไม่ได้หายไปไหน ก็ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องการประกอบอาชีพการทำมาหากินคุณภาพชีวิตจะเป็นกรณีที่เป็นการไปบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องที่มีปัญหาในเรื่องของการประกอบอาชีพมาเป็นเวลานานนะครับซึ่งตลาดแห่งหนึ่งที่พี่น้องชาวมูเซอร์เนี่ยเขาเอาผลผลิตทางการเกษตรมาจำหน่ายจนกระทั่งต่อมาก็มีการจัดระเบียบการจัดระเบียบก็ก่อให้เกิดว่าจะมีกลุ่มแม่ค้าบางส่วนที่จะไม่ได้พื้นที่ขายก็เป็นเรื่องเป็นราวกันมานะครับคนที่อยู่แบบไม่ถูกต้องอะไรก็โดนฟ้องร้องโดนขับไล่โดนอะไรต่างๆก็สร้างความลำบากให้กับกลุ่มทั้งนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมก็เลยรวบรวมเรื่องใหม่แล้วก็เชิญหน่วยที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องที่เขาประสบปัญหาอยู่มาพูดคุยกันจากการไกล่เกลี่ยจากการทำให้เขาเกิดความเชื่อมั่นในกระบวนการเนี่ยวันนี้เนี่ยถือว่าได้ข้อยุติอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ เป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขในช่วงวิกฤตโควิดของจังหวัดตากครับ
กระบวนการในเรื่องของเมื่อรับเรื่องมาแล้วเนี่ยเป็นส่วนของการรับเรื่องเรายังมีเรื่องของกระบวนการการวิเคราะห์เรื่องแล้วก็นำไปสู่การบริหารจัดการสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทำไงก็แล้วแต่ให้พี่น้องประชาชนที่มาร้องเรียนได้รับการแก้ไขปัญหาให้ได้ไวที่สุดเพราะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำงานในเชิงรุกคู่ขนานกันก็คือว่าอะไรที่สามารถทำในลักษณะของการคู่ขนานกันได้เราก็จะทำคู่ขนานกันตลอดจนเรื่องของการจัดเตรียมเอกสารธุรการนะครับที่จะเตรียมให้พร้อมที่จะเสนอให้ผู้บังคับบัญชาแล้วก็ส่วนสุดท้ายเมื่อมีการจ่ายเรื่องออกไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการติดตามผลนะครับแล้วก็จะมีการแจ้งความคืบหน้าให้ผู้ร้องทราบเป็นระยะ
ผมในฐานะตัวแทนก็ขอบคุณท่านผู้ว่าพร้อมกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตากได้มาดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อให้งานนี้เดินไปข้างหน้า
ก็พวกผมก็ขอขอบคุณนะฮะทางจังหวัดแล้วก็ทางศูนย์ดำรงธรรมที่ให้ความเป็นธรรมพวกเรานะฮะที่ให้ชาวบ้านได้มีที่ทำมาหากินครับ
เมื่อปัญหาของประชาชนได้รับการรับฟังและแก้ไข ทั้งหมดนี้คือความตั้งใจของพวกเรา ชาวมหาดไทยที่มุ่งมั่นบำบัดทุกข์บำรุงสุขด้วยหัวใจ ส่งความรักความห่วงใยให้คนไทยยิ้มได้ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดสารเสวนาโครงการ PEA หมู่บ้านช่อสะอาดประจำปี 2565 โดยมีดร.ถนัดกิจน่วมอิน ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในการสารเสวนา มีดร.มนูญใจซื่อผู้อำนวยการฝ่ายกำกับดูแลและบริหารความเสี่ยงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนำเสนอแนวทางการดำเนินงานในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกณอาคารอเนกประสงค์บ้านลาดบัวขาวตำบลสมอแขอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกโดยการจัดสารเสวนาในครั้งนี้เพื่อรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของ PEA เกี่ยวกับประเด็นปัญหาผลกระทบความกังวลรวมถึงความต้องการและความคาดหวังที่มีต่อ PEA พร้อมทั้งเพิ่มความพึงพอใจในการให้บริการและแสดงถึงความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมของ PEA
วันนี้เองถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราได้มาจัดสารเสวนากับชุมชน จะทำให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของเราได้รับคำตอบว่าชุมชนมีความต้องการอะไร ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของเราก็จะไปแก้ไขปัญหา และก็ตอบสนองความต้องการของชุมชนให้ได้ โครงการ PEA ช่อสะอาด ถือว่าเป็นโครงการที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้นำทรัพยากรที่การไฟฟ้าเรามีจุดแข็งหลาย ๆ โครงการ เช่น โครงการชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ PEA โครงการนักประหยัดดอนน้อย โครงการ 1 ตำบล 1 ช่างไฟฟ้าจะนำมาเติมเต็มให้กับชุมชนลาดบัวขาวนะครับขอให้พวกเรามีความมั่นใจในการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและก็ผู้นำท้องถิ่นของพวกเราครับ
ไม่มีอะไรเลย จะอยู่ยังไง
เราไปห้างใกล้บ้านไหม
ไป
นี่มันเซเว่น
นี่แหละห้าง ลองสั่งดู
โต๊ะเก้าอี้ ทีวีโซฟาผ้าม่านบ้านเด็กชั้นเหล็กเก็บของ
ได้ค่ะ
ฮะมาส่งถึงบ้านเลยเหรอแม่
ออนไลน์ ห้างใกล้บ้าน สั่งผ่าน7แอปหรือพนักงานก็ง่าย
รับที่ร้านได้ 24 ชั่วโมง
ของแท้ 100%
ไปไหน
จะไปเซเว่นสั่งลู่วิ่งอะจ้ะ
สั่งผ่านเซเว่นแอปก็ได้ เข้าบ้าน
ออนไลน์ห้างใกล้บ้าน
รอ คอยน้องคอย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 พี่กลับมา อย่านานกว่านี้น้องใจไม่ดีแล้วนะ รอพี่กลับมา มาเที่ยวเถอะนะอยากเจอ ยิ่งไป ยิ่งให้ ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย เมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
เซอร์ไพรส์
ไม่มีอะไรเลย จะอยู่ยังไง
เราไปห้างใกล้บ้านไหม
ไป
นี่มันเซเว่น
นี่แหละห้างลองสั่งดู
โต๊ะเก้าอี้ ทีวีโซฟาผ้าม่านบ้านเด็กชั้นเหล็กเก็บของ
ได้ค่ะ
ฮะมาส่งถึงบ้านเลยเหรอแม่
ออนไลน์ ห้างใกล้บ้าน สั่งผ่าน7แอปหรือพนักงานก็ง่าย
รับที่ร้านได้ 24 ชั่วโมง
ของแท้ 100%
ไปไหน
จะไปเซเว่นสั่งลู่วิ่งอะจ้ะ
สั่งผ่านเซเว่นแอปก็ได้เข้าบ้าน
ออนไลน์ห้างใกล้บ้าน
กล่อง True ID TV คือสิ่งที่ทำให้ผมหลงรักบ้านครับ
เขาทำให้ผมใจเต้น อยู่กับเขาและเหมือนต้องมนต์สะกด แถมยังไปกับผมได้ทุกที่
กล่อง True ID TV รู้ใจระดับโปร ดูได้ครบ ทั้งแอป และความบันเทิงระดับโลก รับเลยแค่สมัครเน็ตบ้าน True Gigatech Fiber เริ่มเพียง 599 บาท ถึง 31 มีนาคม 2565 ที่ True Shop ช่องทางออนไลน์และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine on Air ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้ก็มีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากค่ะ อยากเชิญชวนทุกท่านไปชมนิทรรศการ ภาพวาดลายพระหัตถ์สิริศิลปินต้อนรับเทศกาลตรุษจีน ซึ่งประเดิมศักราชใหม่ต้อนรับตรุษจีนทั่วประเทศค่ะที่งาน 2022 Power of the Great Tiger โดยปีนี้ถือว่าเป็นปีพิเศษกว่าทุกปีค่ะเซ็นทรัลพัฒนาจัดเต็มฉลองครบรอบ 40 ปี ประเดิมศักราชใหม่ด้วยแคมเปญแรกต้นปีนะคะต้อนรับปีเสือสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆ ทั้งนี้นะคะก็อยากเชิญทุกคนนะคะไปชมภาพวาดลายพระหัตถ์สิริศิลปิน เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปได้ชื่นชมความงดงามณ 3 ศูนย์การค้าของเซ็นทรัลพัฒนาก็คือเซ็นทรัลเวิลด์ 25 มกราคมถึง 28 กุมภาพันธ์ เซ็นทรัลอุดร 24 มกราคมถึง 31 มกราคม เซ็นทรัลโคราช 28 มกราคมถึง 6 กุมภาพันธ์ ปี 2565 นะคะ อยากให้ทุกท่านไปร่วมงานนี้กันเยอะๆ เพื่อจะได้นำรายได้ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปนะคะ เอาละค่ะในช่วงนี้นะคะ เราจะพาผู้ชมไปลงพื้นที่ที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา มีชาวบ้านในชุมชนได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้จนเป็นวิถี สามารถพึ่งพาตนเองได้สร้างความสุขอย่างยั่งยืน รายละเอียดเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อม ๆ กันค่ะ
ชุมชนที่มีความเข้มแข็งได้นั้น สิ่งที่สำคัญคือคนในชุมชนเองต้องมีรายได้และอาชีพ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินชีวิต หมู่บ้านโบนันซ่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ผู้นำชุมชนให้ความสำคัญในเรื่องการสร้างรายได้ จึงได้รวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มผลิตเห็ดและน้อมนำแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้คนในชุมชนมีความพอประมาณ มีเหตุผลและเป้าหมาย เพื่อเป็นการพึ่งพาตนเอง และสร้างอาชีพให้มีความยั่งยืน
ปัจจุบันอาชีพของชาวบ้านในโบนันซ่านี้นะคะ ก็จะเป็นอาชีพที่รับจ้างปัญหาจากความต้องการของชาวบ้านก็คือการทำมาหากิน เราก็เลยว่าทำประชาคมร่วมกันได้โครงการเห็ดเพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในชุมชนและครัวเรือน เห็ดจะใช้ระยะเวลาเก็บได้ 6 เดือนถึง 8 เดือน ช่วงแรกเห็ดจะออกเต็มไปหมด เราลงทุนครั้งเดียวเราเก็บเกี่ยวได้ถึง 6-8 เดือนค่ะ ถ้าดูแลดีๆ ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเชื่อมั่นว่าเราจะสำเร็จไหม แต่ผู้นำต้องทำตัวให้เป็นหลักสร้างความเชื่อมั่นให้กับชาวบ้านว่าเราต้องทำได้ จากรวมกลุ่มคนน้อยๆไปถึงคนมาก เพิ่มขยายตลาดในเรื่องของการจำหน่าย ขยายการสร้างงานสร้างอาชีพ ชาวหมู่บ้านโบนันซ่าของพวกเราก็ยึดถือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาน้อมนำใช้ในชีวิตประจำวัน หลักการ3ห่วง2เงื่อนไข ภายใต้ความรู้คู่คุณธรรม ตรงนี้เรายึดถือมาปฏิบัติเพื่อพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน มีเหลือกินเหลือใช้แล้วก็แบ่งปันสู่ชุมชนอื่นด้วยได้นะคะ อย่างนี้ก็ เราถือว่าเราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ
ช่วงฟ้าทลายโจร
สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วค่ะ ดิฉันหมอแก้วนภาพรเภสัชกรแผนไทย เวลาที่เขาปลูกผักผลไม้แล้วมีหญ้าขึ้นเขาก็ใช้วิธีถอนถอนถอน นอกจากจะเป็นวัชพืชแล้วมันมีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ อย่างเช่นที่ยกตัวอย่างมาให้เห็นนี่ก็คือนี่หญ้าคาเนี่ยโอ้ยรากมันยาวยาว อ่านต่อมานั่นก็คือหญ้าพันงูหญ้าต่อมาเขาเรียกว่าหญ้าลูกใต้ใบนั่นเองค่ะสรรพคุณเนี่ยเป็นที่โด่งดังเป็นที่ชื่นชอบของนักวิจัย อันต่อมาอันนี้ไม่ใช่หญ้าเพราะมันคือรากพุทธมันคือพุทธรักษาค่ะพุทธรักษาที่เราใช้ดอกมาไหว้พระใช้ใบมาจัดแจกันดอกไม้สูตรของเราก็มีหญ้าพันงูเขียวหญ้าพันงูแดงหญ้าคาหญ้าลูกใต้ใบรากพุทธส่วนผสมทั้งหมดเท่าๆกัน หลังจากที่ต้มไปประมาณ 20 นาที อ้าว ขออนุญาตเปิดฝาน้องย่านะคะ เป็นไง มันจะไม่หอม มันจะไม่หวาน แต่ว่ามันดีต่อสุขภาพ ก็เหมือนกับหวานเป็นลมขมเป็นยานั่นแหละ สูตรนี้ไปทำทานได้
Okay.
ก็ฝากเอาไว้ด้วย สวัสดีค่ะ
ไม่มีอะไรเลย จะอยู่ยังไง
เราไปห้างใกล้บ้านไหม
ไป
นี่มันเซเว่น
นี่แหละห้าง ลองสั่งดู
โต๊ะเก้าอี้ ทีวีโซฟาผ้าม่านบ้านเด็กชั้นเหล็กเก็บของ
ได้ค่ะ
ฮะมาส่งถึงบ้านเลยเหรอแม่
ออนไลน์ ห้างใกล้บ้าน สั่งผ่าน7แอปหรือพนักงานก็ง่าย
รับที่ร้านได้ 24 ชั่วโมง
ของแท้ 100%
ไปไหน
จะไปเซเว่นสั่งลู่วิ่งอะจ้ะ
สั่งผ่านเซเว่นแอปก็ได้ เข้าบ้าน
ออนไลน์ห้างใกล้บ้าน
กล่อง True ID TV คือสิ่งที่ทำให้ผมหลงรักบ้านครับ
เขาทำให้ผมใจเต้น อยู่กับเขาและเหมือนต้องมนต์สะกดแถมยังไปกับผมได้ทุกที่
กล่อง True ID TV รู้ใจระดับโปร ดูได้ครบ ทั้งแอป และความบันเทิงระดับโลก รับเลยแค่สมัครเน็ตบ้าน True Gigatech Fiber เริ่มเพียง 599 บาท ถึง 31 มีนาคม 2565 ที่ True Shop ช่องทางออนไลน์และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
รอคอยน้องคอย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 พี่กลับมา อย่านานกว่านี้น้องใจไม่ดีแล้วนะ รอพี่กลับมา มาเที่ยวเถอะนะ อยากเจอ ยิ่งไป ยิ่งให้ ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย เมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
ไม่มีอะไรเลย จะอยู่ยังไง
เราไปห้างใกล้บ้านไหม
ไป
นี่มันเซเว่น
นี่แหละห้าง ลองสั่งดู
โต๊ะเก้าอี้ ทีวีโซฟาผ้าม่านบ้านเด็กชั้นเหล็กเก็บของ
ได้ค่ะ
ฮะมาส่งถึงบ้านเลยเหรอแม่
ออนไลน์ ห้างใกล้บ้าน สั่งผ่าน7แอปหรือพนักงานก็ง่าย
รับที่ร้านได้ 24 ชั่วโมง
ของแท้ 100%
ไปไหน
จะไปเซเว่นสั่งลู่วิ่งอะจ้ะ
สั่งผ่านเซเว่นแอปก็ได้ เข้าบ้าน
ออนไลน์ห้างใกล้บ้าน
กลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยเรื่องราวดีๆ วันนี้เราได้รับเกียรติจากพลอากาศตรีนายแพทย์สันติศรีเสริมโภค รองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะ ท่านจะมาร่วมพูดคุยในเรื่องของการจัดทำสื่อสุขภาพ 4 นะคะ ประจำปี 2565 รวมไปถึงนะคะ การจัดทำโครงการต่างๆ เพื่อที่จะหารายได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ท่านนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ต้อนรับท่านอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็จะเรียนถามถึงที่มาของหลักสูตรสื่อสุขภาพ 4 นะคะ มีการจัดทำเพื่ออะไรนะคะ แล้วก็พี่น้องประชาชนนั้นก็จะได้ทราบข่าวสารดีๆกันด้วยค่ะ
ครับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เกิดมาประมาณ 7 ปีละเราเป็นหน่วยงานของรัฐขึ้นตรงกับสำนักนายกเมื่อก่อนโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขึ้นกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะครับเป็นโรงพยาบาลรักษามะเร็งโดยเฉพาะปัจจุบันพระองค์ท่านมีพระวิจัยอยากจะดูแลเรื่องสุขภาพองค์รวมแทนที่ดูเรื่องมะเร็งอย่างเดียวนะครับก็ได้ตั้งราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ขึ้นมาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ก็เป็นมหาวิทยาลัยอันหนึ่งมีการเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพการสาธารณสุขเราก็อยากให้คนทั่วไปรู้จักมันมากขึ้นและในขณะช่วงนั้นเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องโรคมะเร็งที่คน
ค่ะ ค่ะ
เหมือนสิ้นหวังนะฮะมารักษากับหมอแล้วไม่รู้จะทำไงต่อบางครั้งก็ไปเจอพวกที่มีผลประโยชน์ก็เสียเงินเสียทองไปค่อนข้างมากนะครับ
ค่ะ
เราจึงคิดหลักสูตรขึ้นมาเพื่อสอนให้ผู้ที่มีความสามารถที่จะถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับด้านสุขภาพกับคนทั่วๆไปแล้วก็นำผู้มีศักยภาพทั้งหลายนะฮะมาเรียนแล้วก็ตั้งเป็นหลักสูตรสุขภาพมาแรกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีช่วงแรกนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สอนทุกอย่างเพื่อให้เขาได้เอาไปเรียนต่อไปแนะนำคนอื่นต่อนะครับผู้ที่มาเรียนก็จะได้มีความรู้เรื่องสุขภาพเพื่อให้รู้ว่าถ้าเกิดมีปัญหาก็จะต้องทำไงกับตัวเองบ้างแนะนำคนรอบข้างว่าหลังจากที่มีอะไรจะได้ทำยังไงต่อนะครับ
ปฏิบัติ ค่ะ ค่ะ
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นหน่วยงานของรัฐนะครับซึ่งใช้งบประมาณของรัฐบาลอยู่ซึ่งไม่มีรายได้อย่างอื่นแต่เราจำเป็นจะต้องดูแลผู้ป่วยอนาถาผู้ป่วยยากไร้ซึ่งของท่านทรงพระเมตตารับเป็นผู้ป่วยในพระอนุเคราะห์นั้นเราก็จำเป็นจะต้องหารายได้เสริมโดยเราก็มีมูลที่ภัทรมหาราชานุสรณ์แล้วก็ทำของพระองค์ท่านมาขายเป็นภาพฝีพระหัตถ์เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเป็นเสื้อเป็นแมสแล้วก็อีกหลายๆอย่างเงินที่ได้มาเราก็จะมาช่วยผู้ยากไร้ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ประชาชนทั่วไปมาร่วมบริจาคกับพระองค์ท่าน
ค่ะที่สำคัญก็จะมีการจัดงานนะคะ ภาพวาดลายพระหัตถ์สิริศิลปินที่งาน 2022 Power of the Great Tiger ณ 3 ศูนย์การค้าของเซ็นทรัลพัฒนาก็คือเซ็นทรัลเวิลด์ 25 มกราคมถึง 28 กุมภาพันธ์ เซ็นทรัลอุดร 24 มกราคมถึง 31 มกราคม เซ็นทรัลโคราช 28 มกราคมถึง 6 กุมภาพันธ์ ปี 2565 นะคะ อยากให้ทุกท่านไปร่วมงานนี้กันเยอะๆ รายได้เหล่านั้นก็สามารถที่จะได้มาสนับสนุนในกิจกรรมต่างๆของสถาบันนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งที่คนไทยต้องช่วยกันนะคะในด้านของวัคซีนที่ผ่านมาถือได้ว่าโดดเด่นมากเลยในช่วงวิกฤตโควิด
ครับ
-19 นะคะ
ครับช่วงที่ผ่านมาจะเห็นว่าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จะช่วยนำวัคซีนมาเป็นทางเลือกให้ประชาชน
เมื่อครั้งที่โควิดระบาดในช่วงที่ผ่านมาด้วย
ช่วงที่ ใช่ครับ ซึ่งจากปี 64 เนี่ยก็เราก็เริ่มรับวัคซีนของรัฐบาลไปช่วยฉีดซึ่งเราดูแล้วเนี่ย ไม่น่าจะพอตอนนั้นนะครับเราก็ได้วัคซีนชิโนฟาร์มมาช่วยทำให้เรารอดพ้นวิกฤตไปพอสมควรช่วงนั้นแต่ช่วงนี้วัคซีนค่อนข้างเยอะละนะครับ
ค่ะ ท้ายที่สุดนะคะถ้าอาจารย์อยากจะฝากอะไรกับพี่น้องประชาชนในช่วงท้ายบ้างนะคะในการนั่งทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะครับโรคต่างๆเข้ามาได้เพราะสุขภาพเราไม่ดีนะครับการป้องกันตัวก็เป็นสิ่งสำคัญการฉีดวัคซีนช่วยได้เบื้องต้นนะครับแต่การทำตัวให้ห่างโรคดีที่สุดทำให้ร่างกายสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงอยากให้รู้ว่าเวลาเจ็บป่วยจะต้องทำไงบ้างท่านเองซึ่งเราจะเป็นสื่อกลางให้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยการบริจาคเข้ามาที่มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์ซึ่งช่วงโควิดเราก็ใช้เงินจากมูลนิธิไปช่วยซื้อวัคซีนนะฮะนอกจากวัคซีนแล้วยังซื้อยาอีกนะฮะมาช่วยประชาชนทั่วๆไปก็ในอนาคตคิดว่าทาง มูลนิธิภัทรมหาราชานุสรณ์คงต้องช่วยประชาชนไปเรื่อยๆครับ
คุณผู้ชมคะถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะร่วมบริจาคนะคะสามารถที่จะร่วมบริจาคตามรายละเอียดนี้นะคะเพื่อที่เราจะได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทยเพื่อจะเดินไปด้วยกันไปถึงเป้าหมายก็คือคนไทยมีสุขภาพที่ดีนั่นเองนะคะวันนี้รายการของเราต้องกราบขอบพระคุณพลอากาศตรีนายแพทย์สันติศรีเสริมโภครองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะคะที่ท่านมาร่วมพูดคุยแล้วก็เล่าเรื่องราวข่าวดีฝากคุณผู้ชมกันนะคะกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์มากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้การแพร่ระบาดของโควิด -19 โอไมครอนนั้นเป็นสิ่งที่พวกเรานั้นต้องช่วยกันหยุดและยับยั้งด้วยการเว้นระยะห่างล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ที่สำคัญนะคะเราต้องช่วยกันค่ะกระตุ้นเตือนคนรอบข้างให้เข้าถึงวัคซีนมากที่สุดเพื่อควบคุมและก็ป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ด้วยกันนะคะเอาละค่ะวันนี้ Triple M Magazine on Air เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลาดีๆ 13:35 น.ถึง 14 น.ทางททบ 5สำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ